พระพรหมคุณาภรณ์อาจจะเป็นสมเด็จพระราชาคณะรูปสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่เก้า มหาเถรสมาคมได้พิจารณารายชื่อพระเถรานุเถระที่จะเข้ารับพระราชทานสถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์หนึ่งร้อยห้าสิบเก้ารูปปรากฏว่ามีสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรหนึ่งรูปได้แก่พระพรหมคุณาภรณ์หรือท่านเจ้าคุณประยุทธ์ประยุทธ์โตเจ้าอาวาสวัดยานเวสกวันอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมจะขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นับเป็นพระเถรานุเถระรูปแรกที่จะได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะโดยไม่เคยเป็นเจ้าคณะใดๆไม่ได้เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมด้วยท่านเป็นพระที่ไม่เคยวิ่งเต้นเรียกหายศศักดิ์หรือตำแหน่งในคณะปกครองสงฆ์เลยแต่หากได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะเมื่อใดก็จะเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมโดยสมณศักดิ์ทันทีตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ในทางสมณศักดิ์นั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ท่านเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระศรีวิสุทธิโมลี ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวรมุนี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพเวที ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมที่พระธรรมปิฎก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองชั้นหิรัญญบัตรที่พระพรหมคุณาภรณ์ พระพรหมคุณาภรณ์นามเดิมชื่อประยุทธ์นามสกุลอารยางกูลบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่วัดบ้านกลางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ย้ายมาจำพรรษาที่วัดพระพิเรนกรุงเทพมหานครเรียนพระปริยัติธรรมจนสอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคขณะยังเป็นสามเณรจึงได้รับพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ให้อุปสมบทในฐานะนาคหลวงเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่ ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามได้นามฉายาว่าประยุทโตมีความหมายว่าผู้เพียรประกอบแล้วเป็นพระนักปราชญ์ที่ได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มากที่สุดกว่า ยี่สิบ ใบจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นต้นได้รับประกาศเกียรติคุณและรางวัลมากมายเช่นรางวัลการศึกษาเพื่อสันติภาพองค์การยูเนสโกเป็นราชบัณฑิตพิเศษเป็นต้นมีผลงานทางวิชาการพุทธศาสนาลึกซึ้งทรงคุณค่ามากมายเช่นหนังสือพุทธธรรมธรรมนูญชีวิตพระพุทธศาสนากับสังคมไทยและอื่นๆ
แม้แต่ประชาธิปไตยเนี่ยเรายอมรับเสียงข้างมาก แต่เสียงข้างมากไม่ได้ถูกต้องเสมอไป เมื่อร้อยปีมาแล้วไอ้คนตั้ง ตอนนั้นมีกี่ร้อยล้านก็ไม่รู้ทั้งโลกเนี่ยอาจจะพันล้านถึงยังไม่รู้นะ เอาสักพันล้านกันแล้วกันนะ สมมติว่า เก้าพันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้าล้านคนเนี่ย เห็นว่าโลกแบน มีคนเดียวเห็นว่าโลกกลมปรากฏว่าไอ้เสียงข้างมากผิดใช่ไหม จึงได้บอกว่าเสียงข้างมากมันตัดสินความจริงไม่ได้ แล้วเสียงข้างมากตัดสินอะไรตัดสินความต้องการว่าจะเอาไงเดี๋ยวนี้
มีความแตกฉานแม่นยำในพระไตรปิฎกและกล้าหาญที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาจากภัยคุกคามภายใน ท่านเขียนหนังสือกรณีธรรมกายแสดงธรรมอย่างละเอียด พระพรหมคุณาภรณ์จำแนกให้เห็นว่าปัญหาเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายมีหลายแง่หลายประเด็นเช่นเรื่องความประพฤติส่วนตัวของพระเรื่องการดำเนินงานขององค์กรคือวัดและมูลนิธิเกี่ยวกับการครอบครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินเป็นต้นตลอดจนการดำเนินธุรกิจต่างๆการแสวงหาเงินทองโดยวิธีการซึ่งเป็นที่สงสัยว่าจะไม่ถูกต้องในแง่กฎหมายบ้างในแง่พระวินัยบ้างโดยเฉพาะการยกอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ขึ้นมาเผยแพร่ในลักษณะที่เป็นการชักจูงให้คนบริจาคเงิน ที่สำคัญที่สุดคือปัญหาเกี่ยวกับพระธรรมวินัยการทำพระธรรมวินัยให้วิปริตซึ่งร้ายแรงยิ่งกว่าการประพฤติวิปริตจากพระธรรมวินัย พระพรหมคุณาภรณ์ระบุว่าวัดพระธรรมกายเผยแพร่คำสอนคลาดเคลื่อนไปจากหลักพระพุทธศาสนาหลายประการอาทิสอนว่านิพพานเป็นอัตตาสอนเรื่องธรรมกายอย่างเป็นภาพนิมิตและให้มีธรรมกายที่เป็นตัวตนเป็นอัตตาของพระพุทธเจ้ามากมายหลายพระองค์ไปรวมกันอยู่ในอายตนะนิพพาน สอนเรื่องอายตนะนิพพานที่ปรุงถ้อยคำขึ้นมาเองใหม่ให้เป็นดินแดนที่จะเข้าสมาธิไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ถึงกับมีพิธีถวายข้าวพระที่จะนำข้าวบูชาไปถวายแด่พระพุทธเจ้านำคำว่าบุญมาใช้ในลักษณะที่ชักจูงประชาชนให้วนเวียนจมอยู่กับการบริจาคทรัพย์เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆชนิดที่ส่งเสริมความยึดติดยึดมั่นในตัวตนและในตัวบุคคลพร้อมทั้งทำพระธรรมวินัยให้รางเลือนไปด้วยพฤติการของสำนักวัดพระธรรมกายเป็นการจาบจ้วงลบหลู่ย่ำยีพระธรรมวินัยสร้างความสับสนไขว้เขวและความหลงผิดแก่ประชาชน ประพฤติวิปริตจากพระธรรมวินัยก็ร้ายแต่ทำพระธรรมวินัยให้วิปริตร้ายยิ่งกว่า พระพรหมคุณาภรณ์เขียนหนังสือกรณีธรรมกายนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยไม่เกรงกลัวอิทธิพลอำนาจของเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พุทธศาสนาไม่เคยขาดพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับพุทธบริษัทสี่ควรส่งเสริมพระดีๆให้สืบสานพระพุทธศาสนาต่อไป